ตอนนี้ช่างกำลังรื้อ ฝ้า ศาลาหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระแก้วมรกต ก็ได้ลงมือทำวันแรกวันนี้ คือเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะมีแต่นกพิราบขี้เต็มเลย นะอันนี้นี่ลูกลูกมัน ส่วนไข่ก็หลายลูกกันละโอ้ มีแต่ขี้เต็มก็เลย สงสารหลวงพ่อพระพุทธโสธรก็เลยว่า เปลี่ยนฝ้าใหม่หมดมีบัวมีอะไรใส่เปลี่ยนรูปแบบใหม่หมดเลย ทาสีใหม่เอาขี้นกออก ตีตะข่ายป้องกันก็บอกบุญเด้อท่านใดที่ จะ เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์หลอดไฟ โคมไฟนะ แล้วก็อุปถัมภ์ค่าช่างค่าแรงช่างประมาณ ครึ่งเดือนนะโยม อุปกรณ์ต่างๆด้วยกันก็ตั้งใจทำ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆไม่ไหวแล้ว นะ ข้างบนมีแต่ขี้นกพิราบเต็มเลย ก็ใส่หลอดไฟโคมแบบนี้ท่านใดที่มีจิตศรัทธาใจศรัทธาก็ร่วมบุญได้นะโยมนะ นี่ตอนนี้ก็มีแต่ช่องเดียวเองโยมมีแต่ขี้นกเต็มเลย ที่จะให้เขาจัดแจง ใหม่ทั้งหมดเลย โอ้โห ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันเด้อนี่โอ้โหดูดู ซื้อตะไคร่มาปิดบังแล้วก็ เอ่อมีบัวขอบหมดเลย หมดห้าช่องใส่ห้าพวงแบบนี้นะ หลอดไฟแล้วก็มีหลอดกลมข้างๆอีกตามมุม ทาสีใหม่หมดนะท่านใดที่จะร่วมอุปถัมภ์ค้ำชู ในการ ตีฝ้าหลังคาหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระแก้วมรกตองค์พระศิวลี ศาลาปฏิบัติธรรมตรงนี้ที่ป่าช้านี่ป่าช้าบ้านบุ ตำบลตาจงอำเภอละหันทราย นะไม่คาดฝันว่าจะได้ทำขอบคุณ คุณโยมสมศิลป์สุวรรณพงศ์ อุปถัมภ์อุปถัมภ์ อุปกรณ์และค่าช่าง หนึ่งพัน บาท โยมวันชัยโยมสมใจ ทองเพชรจากฉะเชิงเทรา หนึ่งพัน บาท โยมขมเหลาเพชรนวล นะจากบ้านบุเราแหละไปเช้า ก็นำมาถวาย หนึ่งพัน บาทเป็นค่าอุปกรณ์ค่าช่างก็น่าจะงบประมาณ ประมาณสักห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นโยมรู้จะเสร็จหรือเปล่า เพราะต้องตามนี้ก็ต้อง ทาใหม่หมดเลยเพราะปลวกมันเต็ม จะให้ช่างเขาทำให้สะอาดสะอ้านไปหมดเลย นะครับ ก็กี่วันก็กี่วันเดี๋ยวจะมีจับกังมาเพิ่มอีก นะ ก็ข้างหลังอาจจะตีฝ้าเนาะรอบๆก็สีสีก็ไม่รู้กี่ถังนะสีนะ พญานาคก็ทาสีใหม่ด้วยยมพญานาค แต่อาจจะเอาสีเขียวมรกตนี่แหละ นะส่วนด้านในก็จะทา ข้างนอกก็จะ สีฟางล้างหมดเลยตอนนี้ก็ทาสีใหม่หมดเลย นะครับก็ ฝากบอกบุญเด้อท่านใดที่จะร่วม อุปถัมภ์ค้ำชูพระครูปลัดมานพสมัยโต ป่าช้าบ้านบุตำบลตะจงอำเภอละหันทรายก็แจ้งความจำนงมาก็แล้วกัน สาธุสาธุ